มีตัวไม่มีตัวไม่รู้ เอามี เอาอยู่มี หูดินแรงไง ช่อนอีกแล้ว พอได้กินนะครับปลาไหลก็ได้มาอีกตัวนะครับร้อย โอ้โหตัวสวยซะด้วย ตามร่องน้ำอย่างนี้นะครับผมเน้นๆนะครับ
สวัสดียามค่ำคืนสวัสดียามมืดที่ยังมองไม่เห็นที่มองไม่ค่อยเห็นนะครับผม นู่นครับผม เห็น สิ่งที่สะท้อนแสงกลับมานะ ก็นี่ครับ ผมได้ลงเบ็ดเสร็จแล้วนะครับผม ก็ เป็นแถวๆเลยนะครับผม เดี๋ยวผมพาเดินดู นี่ครับผม ลงในคูน้ำเล็กๆนะครับผมนี่นานะนี่เป็นนาข้าวนะครับผม นี่ก็นาข้าวนะครับ นี่ เป็นแถวไปเลยนะครับผม นี่ โอ้คันสะท้อนแสงเป็นแถวไปหมดนะครับผม ยาวเหยียดไปนู่นเลย ครับผมเรามาลุ้นกันหลังนี้ เป็นหลังแรกนะครับผม หัวจิ้มไปแล้ว ปลาอะไรเอ่ย มุดใต้หญ้าแน่นอนนะครับ นี่คืองานดึงเลยนะครับผม ไม่สนใจละมีตัวไม่มีตัวไม่รู้เอามี อ้าว ปลาช่อนครับผมโอ้สวยๆ แต้มแรกมาแล้วมันๆครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเด้อ ครับผมตัวใหญ่ใสสวยครับผม อ่ะมาดูตัวที่สองนะคันโค้งนะครับอยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่า แต่ว่าหญ้ามัน ยุบยุบ ไม่น่าอยู่ครับ ลักษณะนี้ ไม่อยู่นะครับ ฮะเดี๋ยวขออนุญาตใส่เหยื่อแล้วก็ลุยกันต่อครับผม ให้สังเกตนะครับ ปลายคันจะเปียกๆน้ำนะครับผมนี่ มีปลากินหรือเปล่า อ้าวมี ดึบๆอยู่ อ๋อ ปลาหมอครับ ปลาหมอเล็กนะ นี่ครับผม ไปตัวนี้เก็บครับผม อีกหนึ่งตัว นี่สังเกตหัวกดลงไปนะครับผม ปลายก็เปียกด้วย มีตัวไหม เอามีเฮ้ยปลาหมอใหญ่ เอาแล้วครับปลาหมอใหญ่ไข่ด้วยแน่ นี่ครับตัวยังใหญ่ ดูท้อง ได้ปลาหมอไข่ครับผม งานนี้แจ๋ว ฮะขออนุญาตเก็บอีกตัวหนึ่งครับผม สะสมกันไปแต้มเล็กแต้มน้อยมันก็คือกับข้าวนะครับผมอาหารของเราเก็บครับ ดูหัวทิ่มคันยังเปียกใหม่เลยครับผม อยู่หรือเปล่าโอ้พันไปกระจุกเลย มีตัวไหม เอาอยู่มีโอ้ดินแรงไง ปลาอะไรครับ โอ้ช่อน ตัวสวยด้วย โอ้ดูสภาพหมายเถอะครับ เดี๋ยวยกขึ้นก่อน ไม่เป็นไรได้อยู่ นั่นไงยกขึ้นครับ โอ้ตัวนี้ ใหญ่ครับผมเนี่ย ปลาช่อนใหญ่ ดูคลองน้ำเล็กๆนะครับผมเนี่ยป่ากล้วยนั่งนา ฝั่งนี้ก็นา คลองแค่เนี้ยนะครับ มีปลาช่อนใหญ่เสย เอา เก็บสิครับผมงานนี้ รวยอีกแล้วสวยๆอาหารกับข้าวอร่อยๆครับผมก็ใส่ตามคูเล็กๆอย่างนี้เลยนะครับผม เนี่ย คูมันไม่ได้ใหญ่เลยนะครับผม คูเล็กๆแล้วก็นี่ก็นานาก็น้ำไม่ค่อยมี น้ำแห้งฝั่งนู้นก็นา นาล้าง ก็ เนี่ยครับผมปักแบบทียิบเลย สุดยอดแบบนี้มีตัวเฉยปลาช่อน กะจะเล่นปลาไหลนะครับผมปลาไหลยังไม่เจอสักตัวเลย เจอปลาช่อนซะแล้วไป นี่คันหนึ่งครับผมทิ่มลงไป ปลายคันเปียกๆนะครับ ตัวอยู่ปะ ไม่อยู่ ไม่หนักเลย เอ้าอยู่ <laughs> ปลาหมอครับผม ปลาหมอใหญ่ อ่ะ เก็บครับผม ครับดูคันนี้ครับ โค้งบาดไปนู่นเลย ตัวอยู่หรือเปล่า ปลาไหลหรือปลาช่อน มีดิ้นยุกๆอยู่นะครับผม ปลาช่อน ช่อนอีกแล้ว โหตัวนี้ ไม่ธรรมดาครับ นี่ ไซส์ใหญ่อีกแล้ว โอ้โห แบบสุดยอดครับงานนี้ ไซส์ใหญ่ อีกหนึ่งตัว ว้าวเริ่มได้ประกาศดูคลองน้ำสิครับมันแทบจะไม่ใช่เป็นคลองนะเป็นหญ้ารกเลยแล้วผมก็เฉาะป่องเพื่อที่จะลงปลาไหล อ้าวผิดคาดครับผมลงปลาไหลผิดคิว นั้นได้ปลาช่อนนะครับผม อ่ะขออนุญาตแกะและขอเก็บนะครับผมนี่ครับผมใส่ ตัวดีเลยครับผม มามือกำแบบไม่ค่อยรอบเท่าไหร่พอดีมือนะครับผม ขออนุญาต เก็บครับผม
ครับผมค่ำคืนนี้ก็ พอได้กินนะครับปลาไหลก็ได้มาอีกตัวนะครับผม หลังจากที่ได้ปลาช่อนตัวใหญ่ตัวนั้นไป แล้วก็ได้ปลาช่อนตัวใหญ่มาอีก2ตัว นะครับผม ถือว่าพอหอมปากหอมคอครับคืนนี้ได้กับข้าวอีกแล้วกับหมายคลองเล็กๆของเรา คลองกระจิ้งหนึ่ง ไม่คิดว่าจะมีปลาช่อนตัวไซส์ขนาดนี้มากินนะครับผม ก็ คิดผิดอีกแล้วครับผมว่าจะลงปลาไหล ได้ดันได้ปลาไหลแค่ตัวเดียว แต่ก็ มีปลาช่อนมา กับข้าวอีกแล้วครับผม ไม่ว่าปลาช่อนปลาไหลก็อาหารเหมือนเดิมครับผม
แล้วก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมอยู่ที่ทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้มาลงปลาไว้เมื่อวานนะครับผม แล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่า จะมีอะไรติดบ้างนะครับเป็นผลงานของเหยื่อไส้เดือนนะครับผมไป นี่นะครับผมช่องทางการขึ้นของปลาเขาอุดไว้แล้วนี่แล้วผมลงไว้เนี่ย ตรงกระสอบนี่ครับที่เขาอุดร่องน้ำนะปลามันชอบโดดๆมาแต่ดูเหตุการณ์ ปลายคัน โค้งงอ แล้วก็ ขุดควักเลย แล้วก็โดดไปนู่น โอ้อยู่ครับผมปลาช่อน เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โหตัวสวยซะด้วย ตามร่องน้ำอย่างนี้นะครับผมเน้นๆนะครับโอ้ หลุดหลุดหลุดครับหลุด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  เรียบร้อยครับอยู่ <laughs> สุดยอด หลุดไปแต่ได้ตัวกลับมา นี่ กระสอบของเรา หนีขึ้นมานี่ก่อนครับผมเดี๋ยวหลุด <laughs> แจ๋วสิ เกือบไม่ได้กินนะครับ มัวแต่ บอกหมาย ไอ้ยะ อ่ะแต้มที่หนึ่ง <laughs> เปิดหัวมาก็หมานเลย ก็เกือบไม่ได้เลย นี่เรียบร้อยครับผม ไม่รู้มาอีท่าไหนนะครับ น้ำก็อยู่สูง น่าจะนิสัยของปลาน่าจะโดดขึ้นมานะครับผมแล้วก็หากินตามร่องน้ำนะครับผมไป เดี๋ยว ไปลุยกันเส้นนู้นนะครับผม นี่ครับนาข้าว กำลังจะโตนะครับแต่ถ้าขอให้มีน้ำน้อยๆหน่อยเรามาปักอย่างนี้มีตัวกินแน่นอนครับ ในร่องน้ำที่แบบเป็นร่องที่เขา ระบายน้ำทิ้งนะครับผมในร่องน้ำนะ และที่ผมมาจำมาปักคือ มันไม่น่าจะมีปลา พวกปลาช่อนปลาหมอนะครับผมแต่ ที่ผมมาปักก็คือ ผมเน้นปลาไหลนะครับแต่ จะเจอหรือเปล่านะครับปลาไหลของเรา นี่ครับร่องน้ำ น้ำขุ่นๆน้อยๆอย่างนี้มันต้องมีตัวแหละเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ครับ ว้า นู่นหัวทิ่ม ว้าว นี่หัวทิ่ม ว้า แล้วก็เป็นแถวนี้ แล้วก็ทิ่มไปหลายอันนะครับผม เดี๋ยว ขอวางก่อน ทิ่มแบบนี้ อยู่หรือเปล่า อ้าว อยู่ ดึงเลย ดึงเลย โอ้ ปลาช่อนไซส์สวยด้วย ดึงไม่มาซะด้วย เอื้อมไป นี่ครับผม ตัวเครื่องตัวสวยด้วย ว้าว เช้านี้ นี่ครับผม ไป หมานอีกแล้วครับ หัวทิ่มเลย เดินมา ปลาช่อนเยอะนี่ คิดว่ามันจะไม่เยอะ ไม่มีตัว นี่ครับผม ตัวที่สองของเรา ครีมก็ไม่ได้เอามาซะด้วย แต่ไม่เป็นไร พอปลดได้อยู่ เรียบร้อยครับ ลงกระสอบไป เจ๋วสิครับแบบนี้ เดี๋ยวผมจะพาเดินเลาะเก็บนะครับผม ไป ยังไม่ลงนะครับ ผมปักเล่นทียิบอย่างนี้เลย กะว่าจะเล่นปลาไหลนะครับ เพราะว่ามันเป็นคูน้ำเล็กๆนะ ไหนดูสิ เอ้า เด้งขึ้นมาเฉยๆ ไม่อยู่ ไม่อยู่ นึกว่าจะได้ตัวซะแล้ว ไม่มีตัวกิน แต่ตัวไม่อยู่ กินไม่อยู่ อันนี้หัวก็จิ้มลงไปนะ จิ้มไปมีตัวเปล่า แบบนี้ไม่น่ามี ไม่มีครับ โบเบ โอ้โห พันหญ้าครับ ดึงลงไปนะ แต่ว่าตัวไม่อยู่ครับ ปลาอะไรกันเนี่ย ไป อันนี้มันล่อหัวทิ่มเลยครับผม อยู่ว่าไม่รู้ หัวทิ่มเลย ไม่อยู่ ล่อหัวทิ่มเลยครับตัวนี้ นะ เบ็ดอยู่นี่ ปลาไม่อยู่นะครับผม รูปทรงที่ผมใช้นะครับ ตัวเบ็ด ลักษณะนี้นะครับผม นี่ โค้งๆหน่อย แปลกๆหน่อยนะครับผม แต่ติดดีนะครับผม ไป อันนี้ อ่ะ ปลาหมอ นี่ครับปลาหมอ ตัวไข่ด้วย กลับดาวไปแล้ว ไป นี่ไม่กิน ตัวนี้ไม่กิน เหยื่อหมด ตัวนี้ก็ไม่กิน เหยื่อหมด สถานที่แบบนี้ ดูแล้วน่าจะไม่ค่อยมีปลา แต่ว่ายังมีนะครับผม โอ้โห มีเฉย ฮะ ตรงนี้ หัวทิ่ม น้ำขุ่นๆ แต่ก็ไม่น่ามีตัว ถ้ามีตัวต้องอยู่ข้างบนละ ไม่มีครับ ไม่มีตัว ตัวนึง หัวทิ่มนะครับผม ดึงลักษณะน่าอยู่นะครับ แต่ก็ไม่แน่ น่าจะอยู่นะ ลักษณะแบบนี้ โอ้ ดึงจนขาดครับ <laughs> แต่น่าจะไม่มีปลา นี่ครับ ตะขอเบ็ดยังอยู่ ไม่มีปลาครับผม ดึงอย่างเดียว เก็บเบ็ดหมดแล้วนะครับผม ก็ปลาที่ได้ก็สามตัวครับเช้านี้ จากที่เมื่อคืนเก็บไปเยอะเลย เช้าเหลือสามตัวนะครับผม เหลือมากินอีกสามตัวนะครับ อ่ะ EP นี้ก็ขอลำลากันไปท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ